การเพิ่มวงเงินสนับสนุนมาตรการลดภาระค่าครองชีพและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบ COVID-19 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 เห็นชอบอนุมัติโครงการการเพิ่มวงเงินสนับสนุนมาตรการการลดภาระค่าครองชีพและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบ COVID-19 จำนวน 4 โครงการ คือ 1. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ 3. โครงการคนละครึ่ง และ 4. โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ โครงการที่ 1 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 เพิ่มวงเงินจำนวน 300 บาท จากเดิมเคยได้ 200 บาท รวมเป็น 500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 2564 สามารถนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง โครงการที่ 2 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เติมเงินในบัตรประชาชน จำนวน 300 บาท จากเดิมเคยได้ 200 บาท รวมเป็น 500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 2564 สามารถนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการร้านธงฟ้า และร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง โครงการที่ 3 โครงการคนละครึ่ง เติมวงเงินสนับสนุนรัฐช่วยจ่ายค่าสินค้าบริการ 50% ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน จำนวน 1,500 บาทต่อคน สามารถใช้จ่ายได้ในเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม 2564 โดยนำเงินไปรวมกับวงเงินคงเหลือจากโครงการรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ของโครงการคนละครึ่ง ระบบจะโอนเงินเข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังให้โดยอัตโนมัติ โครงการที่ 4 โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ เพิ่มวงเงินสนับสนุนบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ e-voucher จำนวน 3,000 บาท จากเดิมเคยได้รับ 7,000 บาท รวมเป็น 10,000 บาทต่อคน สำหรับผู้ที่จะได้รับ e-voucher จะต้องมียอดการใช้จ่ายเต็มจำนวน 60,000 บาท ณ วันที่ 31 ตุลาคม 2564 ซึ่งเคยได้รับ e-voucher จำนวน 7,000 บาทเรียบร้อยแล้ว จะมีสิทธิ์ได้รับ e-voucher เพิ่มเติม หากมียอดการใช้จ่ายเพิ่มไม่เกิน 20,000 บาท สามารถใช้จ่ายได้ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 โดยจะได้รับ e-voucher ร้อยละ 15 ของยอดการใช้จ่ายจริง แต่ไม่เกินคนละ 3,000 บาท ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับ e-voucher รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 10,000 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการ จะสามารถใช้ e-voucher ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เท่านั้น ประชาชนสามารถใช้จ่ายในโครงการต่างๆ ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 สำหรับประชาชนที่ยังไม่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการ สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หรือสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ สามารถเข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.yingchaiyingdai.com ซึ่งทั้งสองโครงการยังมีสิทธิ์คงเหลือที่สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ หากมีข้อสงสัยหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์ อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชั้น 1 หรือสามารถติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ 056 803 591 ถึง 3 หรือสามารถสอบถามผ่านช่องทางอีเมล nsn@cgd.go.th.